ไทยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อวันที่เจ็ดเมษายน พศสองพันสามร้อยสิบ ในรัชสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัต ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับสมเด็จพระพนรัตน์กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ไว้ว่า พม่าล้อมกรุงอยู่นานถึงสองปีเศษ ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อย อาสาออกรบแตกพ่ายกลับเข้ามาในกรุงทุกที ด้วยอายุแผ่นดินกรุงพระนครศรีอยุธยาถึงกาลขาดจึงมีอาเพศให้เห็นประหลาดเป็นนิมิต วัดพระศรีสรรเพชญนั้น พระบรมไตรโลกนาถพระอุระแตก ดวงพระเนตรตกลงมาอยู่ที่ตักเป็นอัศจรรย์ พระเจดีย์วัดราชบูรณะนั้น กาบินมาเสียบตายอยู่บนปลายยอด รูปพระนเรศวรมีน้ำพระเนตรไหล เสียงกระทืบพระบาทสนั่นไปทั้งสี่ทิศอย่างน่าสะพรึงกลัว อากาศก็วิปริตไป น้ำที่หลากมาปีนั้นมีสีแดงคล้ายเลือด ส่วนท้องฟ้าก็เป็นสีแดงดุจเลือดเช่นเดียวกัน ชาวบ้านเรียกกันว่าน้ำสีเลือดฟ้าสีเลือด ในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่า ก็กล่าวถึงอาเพศ เมื่อกรุงศรีอยุธยาจะแตกไว้ว่า เมื่อใกล้จะเสียพระนครนั้น ก็เกิดลางร้ายต่างๆขึ้นมา คือพระพุทธปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิง มีน้ำพระเนตรไหล พระพุทธปฏิมากรติโลกนาถซึ่งแกะด้วยไม้พระศรีมหาโพธิ์นั้น พระสวงแยกออกเป็นสองข้าง พระพุทธปฏิมากรทองคำเท่าตัวคน และพระพุทธสุรินทร์ซึ่งหล่อด้วยนาค อันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีสรรเพชญในพระราชวังนั้น มีพระชวีเศร้าหมอง พระเนตรทั้งสองหลุดลงอยู่บนพระหัตถ์ มีกาสองตัวตีกัน ตัวหนึ่งบินโผลงตรงยอดพระเจดีย์เหมือนดังคนจับเสียบไว้ เทวรูปพระนเรศวรนั้นมีน้ำพระเนตรไหล และเปล่งสำเนียงเสียงอันดัง อัศนีบาทตกลงหลายครั้งหลายหน ข้าราชการก็ไม่ตั้งอยู่ในสัจธรรม สำแดงเหตุแล้วที่จะเสียพระนครศรีอยุธยาอย่างหลายประการดังกล่าวมาแล้วเบื้องต้น และนี่ก็เป็นอาเพศก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองที่ผมนำมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ